สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูมีน aksorn on learn นะคะ วันนี้นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .สี่ เล่มสองของอักษรมาด้วยไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะในบทนี้นะคะจะอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์นะคะ ในคาบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับองค์ประกอบของระบบสุริยะค่ะ อ่า เราต้องมารู้จักกันแล้วนะ ระบบสุริยะหมายถึงอะไร มีนักเรียนคนไหนเคยได้ยินไหมคะ อ่า ระบบสุริยะนะคะ หมายถึงเป็นระบบของดวงดาวค่ะ ที่รวมตัวกันนะคะ แล้วก็มีการตั้งอยู่ในดาราจักรนะคะ ที่มีชื่อว่า ใครรู้บ้างคะ นักเรียนคนไหนรู้บ้าง มีชื่อว่าอะไรคะ อ่า เราอยู่ในดาราจักรที่มีชื่อว่าทางช้างเผือกนั่นเองนะคะ จดไปพร้อมกันนะคะ อ่า มีชื่อว่าทางช้างเผือก หรือว่าเราเรียกว่า Milky Way นะคะ หรือ Milky Way นั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในดาราจักรนะคะ ในเอกภพของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในเอกภพของเรานะคะ หรือ Universe นะคะ เนี่ย มีตัวดาราจักรเนี่ยอยู่อีกเยอะเลย ดาราจักรภาษาอังกฤษก็คือ Galaxy นะคะ ซึ่งในหนึ่ง Universe เนี่ยจะมี Galaxy อยู่เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าที่ที่เราอยู่นะคะ ก็จะอยู่ใน Galaxy ที่เราเรียกว่าทางช้างเผือกนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องมารู้จักค่ะ องค์ประกอบนะคะ ของระบบสุริยะนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ระบบสุริยะนะคะ ของเราเนี่ยจะมีดวงอาทิตย์นะคะ เป็นศูนย์กลาง ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่เยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการให้พลังงานใช่ไหม ให้พลังงานกับใครบ้าง ก็ให้พลังงานกับตัวอย่างเช่นมีแผงโซลาร์เซลล์ เราก็สามารถไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะ หรือว่าเป็นการให้พลังงานเพื่อให้พืชเนี่ยไปใช้ในการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ สร้างน้ำตาล ก็เป็นพลังงานให้กับสิ่งมีชีวิตต่อไปเนาะ และก็จะมีดาวอื่นๆนะคะ เป็นดาวบริวารนะ โคจรอยู่โดยรอบเลยนะคะ มีทั้งหมดกี่ดวงคะ อ่า มีทั้งหมดแปดดวง อ่า นอกจากที่จะมีดาวเคราะห์แปดดวงแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีบริวารของดาวเคราะห์ต่างๆอีกนะคะ แล้วก็จะมีดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง แล้วก็วัตถุขนาดเล็กอื่นๆอยู่ด้วยค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าระบบสุริยะเราเนี่ย เอ่อ เกิดมาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักนะคะ อ่า กับทฤษฎีนะคะในการกำเนิดระบบสุริยะกัน อ่า การเกิดนะคะ ระบบสุริยะเนี่ยจะเกิดจากกลุ่มก๊าซนะคะ หรือฝุ่นนะคะ ที่เราเรียกว่า โซลาร์เนบิวลานั่นเอง จดไปพร้อมกันนะคะ เราจะเรียกว่าโซลาร์นะคะ เนบิวลาค่ะ ค่ะ ซึ่งมันเกิดมาเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตัวก๊าซและฝุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะยุบตัวลงอะค่ะ ทำให้ใจกลางเนี่ยมีอุณหภูมิเป็นยังไง มีอุณหภูมิแล้วก็ความดันสูงขึ้นนะคะ เมื่ออุณหภูมิและความดันสูงขึ้นเนี่ย ก็จะกำเนิดเป็นดาวฤกษ์อยู่ณใจกลางนะคะ จากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มกำเนิดแล้วนะ เห็นไหมตรงนี้เกิดดาวฤกษ์แล้วนะคะ นี่ในรูปนี้นะคะ คุณครูวงไว้นะ อ่า พอเมื่อกำเนิดแล้วเนี่ย สสารข้างนอกเนี่ยยังเหลืออยู่เนาะ พอยังเหลืออยู่ก็เกิดการโคจรค่ะ เป็นภาพถัดไป โคจรไปเรื่อยๆค่ะ โคจรกันไป ใช้เวลาหลายสิบล้านปีเลย หลังจากโคจรไปเรื่อยๆนะคะ ก็เกิดเป็นอะไรเกิดขึ้นคะ เป็นกลุ่มดาวนั่นเอง เกิดเป็นกลุ่มดาวเคราะห์ต่างๆ เกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างองค์ประกอบของระบบสุริยะกันนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย อ่า ภาพแรกนะคะ ภาพแรกคือดวงอาทิตย์ อ่า ดวงอาทิตย์ก็คือจะมีประโยชน์มากเลยเนาะ เพราะว่าให้พลังงาน ให้ความร้อน ความอบอุ่นกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ รวมไปถึงการสร้างอาหารนะคะ โดยที่ทำให้พืชเนี่ยได้รับการสังเคราะห์แสงนะ แล้วก็สร้างอาหารไว้ให้กับสัตว์ไว้ใช้ต่อได้นะคะ และภาพต่อไปค่ะ ภาพต่อไปก็คือโลกของเรานั่นเอง โลกของเราเนี่ยก็จัดเป็นองค์ประกอบนะคะ ของระบบสุริยะค่ะ ภาพต่อไปค่ะจะเป็นดวงจันทร์ และอุกกาบาต และดาวตกหรือผีพุ่งใต้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพองค์ประกอบของระบบสุริยะเลยนะ ภาพแรกก็คือจะมีดวงอาทิตย์นะคะ และก็จะมีดาว กลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆนะคะ เรียงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นดาว ดาวแรกค่ะ คือดาวพุธ อ่า ดาวพุธ ต่อไปนะคะ เป็นดาวศุกร์ ซึ่งดาวพุธเนี่ยจะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดนะ ถัดไปก็คือเป็นดาวศุกร์ ต่อไปคือ โลก และเป็นดาวอังคารค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนค่ะ และสุดท้ายก็คือเป็นดาวเคราะห์แคระนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมพร้อมกันนะคะอ่ะมาดูกันว่ากิจกรรมนี้เราจะทำอะไรกัน เราให้ทำการสังเกตภาพนะคะ แล้วนำหมายเลขจากภาพนะคะ มาเติมหน้าชื่อดวงดาว และวัตถุในระบบสุริยะค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์คือหมายเลขอะไรคะ นักเรียนตอบคุณครูสิ หมายเลขอะไรนะ ใช่ค่ะ เป็นหมายเลขสามนั่นเอง อ่า หมายเลขสามเราจะเป็นดาวศุกร์นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารอยู่หมายเลขอะไรคะ เดี๋ยวเราติ๊กไว้ก่อนนะ เมื่อกี้ดาวศุกร์ไปแล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือดาวอังคารค่ะ คือหมายเลขห้าค่ะ อ่า อยู่ใกล้กับโลกของเราเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นดาวเคราะห์น้อยค่ะ ดาวเคราะห์น้อย คือหมายเลขเท่าไหร่คะ หมายเลขแปดค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดใช่ไหม เพราะฉะนั้นคือหมายเลขอะไรคะ ใช่เลยค่ะ คือหมายเลขสองนั่นเอง ต่อไปค่ะ เป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ เออ ขนาดจะเป็นยังไงคะ อ่า ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือหมายเลข อ่า หมายเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์ นักเรียนรู้เลยใช่ไหมคะ คือหมายเลขอะไรคะ หมายเลขหกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ อยู่ใกล้ๆโลกของเรา นั่นคือหมายเลข หมายเลขสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆเลย คือเขาจะมีอะไรคะ ตัวดาวจะมีวงแหวนนั่นเอง เพราะฉะนั้นหมายเลขไหนคะที่มีวงแหวน อ่า ถูกต้องค่ะ ก็คือจะเป็นหมายเลขเก้านั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นดาวยูเรนัสค่ะ ดาวยูเรนัส จะอยู่ข้างๆดาวเสาร์ค่ะ ก็คือหมายเลข สิบ และสุดท้ายนะคะ ดาวหาง อ่า ในภาพคือหมายเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะ ที่ต้องการอ่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่านได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป สี่ เล่มสอง ของอักษรนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education